สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซี เค ช่วยกดไลค์กดซับแล้วไปฟังกันเลย
บทที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหกตัดสินแพ้ชนะอย่างปัญญาชน หลินชวีชีเป็นบัณฑิตมีชื่อเสียงทางเจียงหนานเป็นธรรมดาที่หลินเฟยโม่จะสามารถจำเขาได้ในทันที ในฐานะปัญญาชนแห่งเจียงหนานที่น่าภาคภูมิใจเขากลับมาหมกตัวอยู่กับคนเสเพลอย่างฉินเฟิงช่างขายหน้าบัณฑิตเจียงหนานโดยแท้ เมื่อเผชิญหน้ากับคำเสียดสีของหลินเฟยโม่หลินชวีชียังคงถ่อมตัวเช่นเคยเขายกมือขึ้นคำนับแล้วกล่าวอย่างใจเย็นเป็นที่รู้กันว่าพี่ฉินมากความสามารถผู้แซ่หลินและพี่ฉินพบกันครั้งแรกก็รู้สึกสนิทสนมกันใหญ่ต้องละอายด้วยเล่า ครั้นได้ยินเช่นนี้สายตาของหลินเฟยโม่ก็ยิ่งดูถูกมากความสามารถหรือเห่อเห่อถ้าฉินเฟิงมากความสามารถจริงๆปริศนาโคมไฟง่ายๆนี้จะสร้างความลำบากให้เขาได้อย่างไรกุ้งกำลังเล่นน้ำรายล้อมด้วยภูเขาและลำธารนี่หมายถึงอะไรเล่า ถ้าฉินเฟิงตอบไม่ได้เจ้าจะตอบแทนเขาก็เอาเถิดแต่เกรงว่ากาเข้าฝูงกาหงเข้าฝูงหงความเก่งกาจที่ว่าคงเป็นเพียงชื่อเสียงที่สร้างภาพขึ้นมาเท่านั้น ความรู้สึกอึดอัดฉายชัดผ่านดวงตาของหลินชวีฉี เขาไม่สามารถตอบปริศนาโคมไฟนี้ได้ในครู่ชั่วยามจริงๆบัณฑิตหนุ่มอดไม่ได้ที่จะหันมองฉินเฟิงซึ่งกำลังหยอกล้ออยู่กับคุณหนูทั้งสาม ความสนใจของทุกคนในที่ตรงนั้นรวมอยู่ที่ร่างของฉินเฟิงอย่างห้ามไม่ได้ สำหรับความสามารถด้านบทกวีของฉินเฟิงนั้นไม่มีอะไรให้ต้องสงสัย แต่การแต่งบทกวีกับการไขปริศนาโคมไฟแตกต่างกันมากนัก นอกจากนี้ในงานชุมนุมโคมไฟประจำปีทุกๆปีพวกเขาล้วนเคยเห็นความสามารถของฉินเฟิงมาแล้วและฉินเฟิงก็เป็นแค่นายน้อยเจ้าสำราญแห่งเมืองเท่านั้น ตอนนี้จะมีคนรอหัวเราะเยาะเขาไม่น้อย จริงอยู่ที่เขาเคยผ่านความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของการแต่งบทกวีมาแล้วแต่ปริศนาข้อนี้ก็ยากเกินนักแขกที่มาร่วมงานทุกคนจึงไม่คาดหวังกับนายน้อยฉินเลย บุตรหลานหลายคนชื่นชมหลิวหงเหยียนกับเซินชิงชื่อมาเป็นเวลานานพวกเขาเริ่มเยาะเย้ยฉินเฟิงเสียงดังเพื่อดึงดูดความสนใจของหญิงสาวทั้งสอง ฉินเฟิงเจ้าทำได้หรือเปล่าหากเจ้าทำไม่ได้ก็รีบยอมรับความพ่ายแพ้ซะอย่ารบกวนเวลาของทุกคน เห่อเห่อนายน้อยฉินข้าแนะนำให้เจ้าหยุดดิ้นรนเสียไม่ใช่เรื่องน่าอับอายหากเจ้าต้องพ่ายแพ้ให้กับนายน้อยหลิน เมื่อเห็นฉินเฟิงยังมุ่งคงความสนใจไปที่การประจบพี่สาวทั้งสามเท่านั้นและดูเหมือนจะลืมเรื่องการแข่งขันไปแล้วชีหยางจวินจู่ก็เร่งเร้าอย่างหมดความอดทนฉินเฟิงอย่ามัวโอ้เอมิฉะนั้นข้าจะตัดสินให้เจ้าแพ้เสีย ขณะที่ผู้คนในเร่งเร้าไม่หยุดพวกเขาก็แอบตัดสินว่าฉินเฟิงแพ้แล้วและรีบโน้มน้าวให้เริ่มคำถามข้อต่อไป ในที่สุดฉินเฟิงก็หามุมดีที่สุดให้พี่หญิงทั้งสามได้ จากนั้นเขาจึงเดินแกว่งแขนขาไปบนดาดฟ้าพลางมองดูปริศนาที่รายล้อมไปด้วยแสงไฟบนเรือฝั่งตรงข้ามแล้วยกยิ้มเล็กน้อย กุ้งกำลังเล่นน้ำรายล้อมไปด้วยภูเขาและลำธารหรือไม่ง่ายเกินไปหน่อยหรือข้าคิดว่าเจ้าเตรียมการมานานคิดอยู่ว่าคำถามจะต้องยากขนาดไหนกันดูเหมือนข้าจะประเมินเจ้าสูงเกินไปหน่อย ง่าย คำพูดนี้ทำให้ทุกคนที่อยู่รอบๆคาดโทษในทันที หากไม่สามารถตอบปริศนาง่ายๆเช่นนี้ได้หมายความว่าทุกคนที่นี่ล้วนโง่เง่าหรือ ท่ามกลางสายตาเหยียดหยามนับไม่ถ้วนฉินเฟิงประสานมือไพล่หลังเลียนแบบท่วงท่าปัญญาชนของหลินชวีชี้สายสีสเงยหน้าแล้วพูดว่าปริศนาข้อนี้คือการทายอักษร กุ้งกำลังเล่นน้ำรายล้อมไปด้วยภูเขาและลำธารก่อนอื่นต้องแยกมันออกแล้วดูทีละคำรายล้อมด้วยภูเขาและลำธารหมายถึงคำว่าทุ่งนาและรูปร่างของกุ้งก็เหมือนกับตะขอการเล่นน้ำคือจุดสามจุดข้างตะขอ ดังนั้นคำตอบคือคำว่าคิด สถานที่ซึ่งแต่เดิมมีเสียงดังครึกโครมพลันเงียบกริบ สายตาของทุกคนที่จับจ้องฉินเฟิงอยู่พลันเปลี่ยนไปครั้งแล้วครั้งเล่าเรื่องน่าตกใจใช่เพียงการที่เขาไขคำตอบของปริศนาได้แต่เป็นเพราะเขาไขปัญหาได้อย่างสบายๆต่างหาก ปริศนาที่ทำให้พวกเขาต้องเกาหัวคิดหาคำตอบจนสมองแทบจะระเบิดกลับถูกนายน้อยเจ้าสำราญชื่อดังทายออกมาได้อย่างง่ายดาย ปัญญาชนรอบๆต่างเริ่มพิจารณาไตร่ตรองดู เรือสำราญทั้งลำสะท้อนเสียงกระซิบกระซาบนานานับไม่ถ้วน กุ้งกำลังเล่นน้ำรายล้อมไปด้วยภูเขาและลำธารคือคำว่าคิดอย่าบอกนะว่าเป็นเช่นนั้นจริงๆไม่จริงน่าตอนฉินเฟิงเข้าร่วมเทศกาลโคมไฟครั้งก่อนๆเขาไม่แม้แต่จะสามารถเดาปริศนาโคมไฟที่ง่ายที่สุดได้ด้วยซ้ำแล้วไฉนตอนนี้เขาถึงฉลาดขนาดนี้เล่า การทายปริศนาโคมไฟไม่เพียงแต่ต้องใช้หัวสมองที่ฉับไวแต่ยังต้องมีประสบการณ์มากมายอีกทั้งช่วงคำตอบของคำถามก็กว้างมากฉินเฟิงรู้ได้อย่างไรว่ามันเป็นการทายตัวอักษรไม่ใช่อย่างอื่น ไม่ว่าทุกคนจะคิดอย่างไรก็ไม่เข้าใจ หารู้ไม่ว่าสำหรับฉินเฟิงแล้วปริศนาโคมไฟนี้อย่างมากก็ถือว่าอยู่ในระดับเดียวกับนักเรียนชั้นประถมศึกษาเท่านั้น รูปแบบของปริศนาโคมไฟไม่มีอะไรมากไปกว่าตัวอักษรสิ่งของสัตว์พืชชื่อสถานที่ชื่อคนในสมัยโบราณปริศนาโคมไฟเน้นไปที่การเดาตัวอักษรเป็นหลัก ด้วยกฎของปริศนาโคมไฟแล้วเมื่อปริศนานี้ปรากฏรายล้อมด้วยภูเขาและลำธารและกุ้งคำตอบย่อมไม่เกี่ยวข้องกับสัตว์น้ำหรือชื่อสถานที่โดยตรงขอบเขตของคำตอบจึงสามารถแคบลงได้อีก นอกจากนี้ความรู้เกี่ยวกับสัตว์พืชและวัตถุของคนโบราณยังมีจำกัดมากฉินเฟิงพยายามใคร่ครวญสิ่งที่เขารู้และพบว่าไม่มีสิ่งใดที่เข้าเกณฑ์ ดังนั้นคำตอบที่เหมาะสมจึงเหลือเพียงตัวอักษรเท่านั้น และคำว่าคิดก็เป็นทางออกที่ดีที่สุด นายน้อยฉินแย้มยิ้มพลางหรี่ตามองไปที่หลินเฟยโม่นายน้อยหลินถ้าปริศนาโคมไฟที่เจ้าเตรียมไว้อยู่ในระดับนี้แล้วก็ข้าไม่รังเกียจที่จะแนะหนทางให้เจ้าสักหน่อยเพื่อเลี่ยงไม่ให้เจ้าพ่ายแพ้จนน่าเกลียดเกินไปเพราะหากเกิดกรณีที่ผลลัพธ์เป็นเจ็ดต่อศูนย์ในอนาคตเมื่อกลับไปยังเจียงหนานเจ้าจะใช้ชีวิตอย่างไรเล่า สีหน้าของหลินเฟยโม่ประเดี๋ยวแดงประเดี๋ยวขาว เขาไม่คาดคิดว่าฉินเฟิงจะสามารถไขปริศนาโคมไฟที่เขาเตรียมไว้อย่างรอบคอบได้อย่างง่ายดายเช่นนี้ เมื่อเห็นสีหน้าที่บ้าคลั่งไม่มีสิ้นสุดของฉินเฟิงหลินเฟยโม่ก็รู้สึกกับแน่ในอกนักแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ หลินเฟยโม่กัดฟันและพูดทีละคำเจ้าอย่าเพิ่งมีความสุขเร็วเกินไปนัก ฉีหยางจวินจู่มองนายน้อยฉินด้วยสายตาซับซ้อน แต่อย่างไรนี่ก็เป็นเพียงคำถามแรกเท่านั้นยังไม่ทราบผลการแข่งขันแน่ชัด ดังนั้นนางจึงแสร้งทำเป็นสงบและพูดว่าฉินเฟิงชนะปริศนาแรกฉินเฟิงโปรดเตรียมหัวข้อที่สอง นายน้อยเจ้าสำราญที่เคยเห็นเกมลับสมองและปริศนาคำทายมานับไม่ถ้วนหยิบพู่กันกับกระดาษขึ้นมาเขาสะบัดแปรงสองสามครั้งก่อนจะโยนหัวข้อไปให้เด็กรับใช้โดยไม่เสียเวลาคิด ช่วงขณะที่เรือสำราญกำลังเตรียมหัวข้อที่สองอยู่นี้มีคนสี่คนยืนอยู่บนหอคอยที่อยู่ห่างจากทะเลสาบแสงจันทร์ออกไปไม่กี่ร้อยจ้าง ฮ่องเต้แคว้นต้าเหลียงสวมฉลองพระองค์สีเหลืองปลอมตัวยืนเอามือไพล่หลังมองดูผืนผ้าบนทะเลสาบพร้อมกับแววตาเย้ยหยันปริศนาโคมไฟที่มีความยากระดับนี้ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเจ้าหนูฉินเฟิงกุ้งกำลังเล่นน้ำรายล้อมด้วยภูเขาและลำธารหมายถึงคำว่าคิด ทันทีที่ตรัสเช่นนี้หนิงกัวกงหรือเซี่ยปี้ที่กำลังปฏิบัติอยู่ข้างๆก็ก้มหน้าลงและคิดอยู่ครู่หนึ่งพลันดวงตาของเขาก็สว่างขึ้นที่แท้เป็นคำว่าคิดเองหรือสมกับเป็นฝ่าบาทปริศนาโคมไฟเล็กๆแก้ได้เพียงดีดนิ้วเท่านั้น เซี่ยปี้ไม่ทำอื่นใดนอกจากเอ่ยเยินยอ ท้ายที่สุดแล้วในฐานะขุนนางฝ่ายบูเซี่ยปี้ไม่สันทัดเรื่องการเดาปริศนาโคมไฟดังพวกปัญญาชน หลี่จ้านพยายามที่จะสรรเสริญเยินยอพร้อมรอยยิ้มบนใบหน้าอย่างไม่ลดละแม้แต่สงครามเป่ยตีที่สร้างปัญหาให้กับต้าเหลียงมาหลายชั่วอายุคนก็ได้รับการแก้ไขเนื่องจากการตัดสินใจที่ชาญฉลาดและทรงพลังของฝ่าบาทแล้วปริศนาเล็กๆนี้จะเทียบกับปัญหาบ้านเมืองได้อย่างไร ขณะที่เซี่ยปี้และหลี่จ้านประจบฮ่องเต้แคว้นต้าเหลียงอย่างต่อเนื่องเซี่ยอวินเอ๋อซึ่งร่วมทางมากับพวกเขาก็กำลังทอดมองไปยังทะเลสาบแสงจันทร์และจมอยู่ในห้วงความคิดอันลึกซึ้ง วันนี้ข่าวการทุบตีหลินเฟยโม่ของฉินเฟิงแพร่กระจายไปทั่วเมืองหลวงแล้ว คนบางคนกลัวว่าโลกจะไม่วุ่นวายจึงเติมเชื้อไฟให้กับเปลวไฟกล่าวว่าความบาดหมางระหว่างตระกูลฉินและตระกูลหลินได้ถูกจุดประกายขึ้นมาอีกครั้ง ยิ่งไปกว่านั้นยังบอกว่าฉินเฟิงนั้นหยิ่งโสจนกระทั่งไม่เห็นกุ้ยเฟยองค์ปัจจุบันอยู่ในสายตา คำพูดดังกล่าวย่อมทำให้ศัตรูที่จำศีลอยู่ในความมืดและรอคอยโอกาสเริ่มเคลื่อนไหวและอาจถึงขั้นสร้างพันธมิตรร่วมมือกันจัดการกับตระกูลฉิน วันอันสงบสุขของตระกูลฉินตอนนี้ล้วนเป็นเพียงภาพลวงตา คลื่นใต้น้ำกำลังเชี่ยวกราด เมื่อใดที่สงครามในเป่ยตีสิ้นสุดลงตระกูลฉินก็จะถูกกลุ่มศัตรูโจมตี และเมื่อถึงตอนนั้นตระกูลฉินกับตระกูลเซี่ยคงผูกสัมพันธ์ด้วยการแต่งงานกันแล้วเช่นนี้ตระกูลเซี่ยจะจัดการกับตัวเองอย่างไร เซี่ยอวินเอ๋อลอบถอนหายใจพลางคิดฉินเฟิงเอ๋ยฉินเฟิงถ้าเจ้าสงบสติอารมณ์ลงสักครู่เจ้าจะตายหรือยั่วยุใครในใต้หล้านี้ข้าไม่ว่าแต่เจ้าดันไปยั่วยุนะของตระกูลหลินเนี่ยนะ
ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าสนุก อย่าลืมคอมเมนต์ว่าสนุก